มามาเพื่อน ไปต่อแล้ววันนี้ก็จะ นี่แหละ วนเวียนอยู่กับแถวบ้าน วันนี้จะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi ไทยสวิสค่ะ รู้ เจ้าปู่ก็บอกว่าเปลี่ยนชื่อช่องวิจะเปลี่ยนชื่อยังไงฮะ เพื่อนๆช่วยแชร์มาหน่อย หาไม่เจอเลยคะหรือว่ายังไง นะคะ วันนี้ดูสิ จะมาแนะนำเพื่อนง่ายๆ ความสุขที่ลงตัว เพราะว่า Vivi เป็นคนธรรมชาติ การวิธีจัดแต่งต้นไม้หรือว่าประดับสวน เพราะว่าจากธรรมชาติทั้งหมดค่ะ ถ้าบ้านเราก็อาจจะดูซิกระถาง ทำยังไงให้มีราคาก็ให้อยู่กับธรรมชาติก็ อย่างกระถางไม้เศษๆนี้ก็มาทำเป็น เดี๋ยวจะมี เตรียมน้ำมันหยดหนึ่งกับน้ำดูแลใบเขานี่ ใบนี้ เพราะว่า Vivi ไปอุ้มเข้ามามันเข้าหน้าหนาวแล้ว แต่ว่าหน้าร้อนก็จะเอาไป วางไว้บน ข้างนอกต้นไม้นะคะ ดูสิกระถาง เอาไม้เศษๆมา ตีใส่กันเป็นกระถางนะคะ เพราะว่า นะคะเป็นกระถางต้นไม้นะคะเพื่อน ทำได้หลายอย่าง อย่างพริกดูสิ กระถาง คาถูต้นตะบองเพชร Vivi เอามาจัด ใส่ตะกร้าก็ติดรูปหัวใจลงไป น่ารักไหมคะ ใส่กระถางจักรยาน จักรยานหัวใจส่งรักส่ง love ไปให้ใครเนาะ นะคะ มันแล้วแต่เรา จะแต่ง เอ้า เหมือน gift shop เลยบ้าน Vivi พนะเอาชักชาค่ะ ใช่ใช่ค่ะ Vivi ชอบจัดนะคะ เห็นไหม ท่อนไม้ก็ไปตัดเป็นท่อนแล้วก็มา ใส่ เหล็กแล้วก็มาจุดเทียน ธรรมชาติ Vivi เป็นคนชอบ บิโอโลกีธรรมชาติ นะคะ อันนี้ก็หัวใจธรรมชาตินะนี่ กล่องไม้เอาไม้มาตี เป็นกระถางเล็กๆ หัวใจธรรมชาติยังจะทาสีชมพูสีแดงก็ได้นะคะ เพื่อนๆไปทำดู ถ้าไปอยู่เมืองไทยจะไปเปิด gift shop นั่นแหละ รีไซเคิลทุกอย่างที่เป็น เงินเป็นทอง นะคะ วีชอบธรรมชาติแบบว่ามัน เป็นมันเย็นนะคะ ถ้าอยู่กับไม้มันจะเย็นนะคะ ถ้าไปอยู่กับ เมตาลถ้าไปอยู่กับพวก กระถางเหล็กกระถาง พวกเหล็กๆพวกมันจะร้อนไม่ชอบชอบอยู่อะไรที่เป็นไม้ ดูซิจับใส่กระถางไม้ดูซิ กระด้งไม้ไผ่ก็เป็น ชอบแต่งอย่างเงี้ยแค่ ติดข้างฝาเนี่ยฮะ ถาดตำถาดกระด้งแล้วไว้เอาจะมาทำเป็น ประดับ ห้องครัวห้องสารน้ำห้องร้านอาหาร ได้หมดนะคะเพื่อนไอเดียดีดีไปทำดูนะคะ ดูซิพริก กระถางพริก Vivi จากต้นไม้เหมือนกัน ทำให้พริกเรา ทำให้มีราคาค่างวดขึ้นไปเลยใช่ไหม กระถางพริกดูสิ ปลูกแค่สองต้นมันก็แตกออกมาอย่างนี้ค่ะ เพราะว่า Vivi ดูแลเขาดีมันดกมากกินแบบกินบ่เมิด นะคะ แต่วีไม่จัดใส่กระถางดูสิ สองสามต้นมันแตกเองนะนี่ ปลูกสองต้นมัน ต้นเดียวนี่ ต้นเดียวนี่มีสามสี่แหน่แขนงดูจนเอาไม้ไผ่ค้ำเอาไว้นะคะ ต้นเดียวมันแตกเป็นสามต้น เอา ดูสิดอกดกดกมากสีเขียวสีขาว นี่ก็เอานำวิธีดูแลเขา ไม่มีปุ๋ยค่ะ มีแต่เปลือกไข่กับนมสดเคยนำเสนอไปแล้วนะเพื่อน แต่ถ้าเรามาจัดใส่กระถาง ต้นนี้ดูซิฝรั่งเขาขายแพงนะ จัดใส่กระถางเป็นไม้ประดับก็ได้ ถ้าไปอุ้มมาจากข้างนอกมัน อากาศเริ่มหนาวค่ะเพื่อน อากาศเริ่มหนาวก็เลย เห็นไหม สวยไหม ถ้าเรามาจัดใส่ อันนี้ก็เป็นกิ่งไม้เอามาทำเป็นกระถางนะคะนี่ กิ่งไม้ ไอเดียดีๆกิ่งไม้มามัดรวมเป็นกระถาง อันนี้ก็เปลือกเศษไม้ นะคะ เปลือกเศษไม้นี่เตรียมน้ำกับ น้ำมันแค่หยดเดียวก็จะมาเช็ดใบไม้ไปวิไปอุ้มมาจากข้างนอกสงสารเขามันหนาวแล้วมันจะตาย บางคนก็ถ้าเมืองนอกเขาจะอุ้มต้นไม้ลงไปใน Keller เอาไปเก็บไว้หน้าร้อนก็จะเอาขึ้นมา แต่คักทูนนี้มันเขาโดนความหนาวไม่ได้เขาจะ แวบเลยก็ต้องไปเอาเข้ามา เดี๋ยวจะไปเอาเข้ามาอีกค่ะ แต่ หน้าร้อนแล้วก็เอาออกไปข้างนอกได้ค่ะ สงสารนี่วีเลี้ยงมา3 ปีได้ คู่เริ่มโตแล้วเห็นไหม ตะบองเพชรเหรอ <laughs> นะคะซาเลียดีดีพริกนี้จัดใส่กระถางเป็นไม้ประดับได้เห็นไหมเพื่อน ไอเดียดีไหม ก็เหมือนนะถ้าเอาใส่กระถางแล้วราคา สูงขึ้นมาทันทีวิวีจัดเองค่ะนะไอเดียดีดี จัดอะไรก็ช่างเพราะว่าชอบวิวีเป็นคนชอบธรรมชาตินะคะ ทุกอย่างวิวีชอบไม้เพราะว่ามัน never dry ไม้นี่นะคะ ไม้นี่จะอยู่กับเรานู้นไปตลอดชีวิต อย่างโต๊ะทานข้าวนี่ก็50เป็น50 ปีหรือว่าเป็น เยอะกว่านั้น มูลมังสังขยาดูซิถ้าเราจัดอยู่ ถ้าเราจัด นี่ก็เป็น ถ้าเราจัดเป็นกระถางธรรมชาติมันจะดูสวยงามนะคะเพื่อนนะ ดู แล้วแต่เราอยากประดับพี่ก็จะเอาเป็นหงเป็นหอยมา ทำเป็นย้อยใส่วิชอบจัดบ้านจัดสวนค่ะเพื่อน นะคะ ชอบจัดให้เขาอยู่ใน กระถางที่สวยงาม แล้วก็พูดกับเขาทุกวัน Hello how are you เขาก็จะบอกเราโอ้ย แม่วิวีดูแลต้นไม้ดีว่าซานเขาก็เลยโตโตนะลูกนะใส่ใจแล้ว อันนี้ที่เอาไม้ไผ่เสียบ วิจะเสียบขึ้นมาสูงๆให้เขาเกาะขึ้นไปสูงๆเป็นโทม เป็นพีระมิดโทมเลยนะคะ มีเยอะแยะนะคะแลกเปลี่ยนกันทุกวัน สวยงามนะคะวิชอบจัดบ้านจัดสวน ทุกตรอกซอกมุมต้องสวย <laughs> นะคะแล้วมันดีต่อใจค่ะดีต่อสายตาดีต่อ เวลาเปิดบ้านเข้ามาเนี่ย นะคะ โอ้ยยิ่งมาเห็นไม้นี่เห็นไม้แล้วก็ มันจะสวยงาม ดูกระติบข้าวไม้ไผ่เนาะเฮ้ยเฮ้ยประดับ มันจะสวยถ้าอยู่กับธรรมชาติ สะพานไม้สวยเนาะวิวเห็นไหม วิวสะพานไม้สวยงามมาก ชอบจัดค่ะอันนี้ จ้างเขาอันนี้เม็ดตาลจ้างเขาแกะสลักช้าง ช้างเป็น สัตว์ชั้นสูงของพระราชานะคะ ชอบช้างนะคะ ช้างเขาอดทนช้างเขารักครอบครัวค่ะครอบครัวช้างช้างช้าง นะคะวิวีชอบจัดบ้านด้วย ทุกอย่างจากธรรมชาติ I like it very much นะคะ ครอบครัว ก็จะอยู่ Vivi ชอบอยู่กับธรรมชาติ ไม่ค่อยไปสุงสิงกับใครหรอกค่ะ ชอบธรรมชาติ จัดบ้านเองแต่งบ้านชอบดูแลบ้าน บ้านสวยๆ เปิดประตูเข้ามาก็โอ้ยมีความสุขจังเลยนะคะ เอาไปทำดูนะเพื่อน สะระแหน่ใส่กระถางก็เป็นราคาแพงทำได้ Vivi ทำเอง ดูพริก Vivi นี่ Vivi เดินไปถามว่าบ้าน Vivi อยู่ตรงร้านที่เขาขายดอกไม้ พริกเขาต้นเล็กๆ โอ้ยแพงไม่ซื้อหรอก ต้นละ ถ้าเทียบบ้านเรา ต้นละ10 20ถ้าใหญ่ๆอย่างนี้จะเท่าไหร่ ต้นละ500ก็ซื้อเด้อค่ะ ปลูกเองแล้วกัน อันนี้เพาะพันธุ์เอง Vivi เพาะพันธุ์เอง ก็เลยภูมิใจมากค่ะกับนะคะเพื่อนคลิกเข้ามาดูสาระดีๆแลกเปลี่ยนกันนะคะ มันอยู่ขึ้นกับเราจะจัดเราจะนำวัสดุที่ไม่ใช้ทำให้เป็นมูลค่าขึ้นมานะคะ อยากสวยรวยเก่งเชิญเข้ามารับชมได้ ช่อง Vivi ไอเดียดีดีนะคะบ๊ายบายเพื่อน ติดตามนะ ใส่อกใส่ใจลงไปให้หน่อย บ๊ายบาย ciao ciao Tschüss.